ตลาดเขมรนะคะ เราไปตามหาปลาร้ามาแล้วเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคน แอมไทย Channel ค่ะ วันนี้เอจะพาเพื่อนๆ ไปตามหาปลาร้ากันค่ะ ทำไมเอจะต้องไปตามหาปลาร้าเนื่องจากว่าปลาร้าที่ร้านหมดค่ะ แล้วลูกค้าสั่งมา เอไม่อยากให้ลูกค้าเสียใจ เพราะฉะนั้นเอจะไปตามหาปลาร้าที่ลูกค้าต้องการ ส่งไปให้ลูกค้าให้ได้ค่ะ นี่นะคะ เอจะพาทุกคนมาตลาดเขมรนะคะ เป็นตลาดเอเชียที่ชื่อร้านเป็นภาษาเขมรนะคะ เอก็เลยเรียกว่าตลาดเขมรค่ะ ร้านนี้นะคะชื่อว่าแบทบองมาร์เก็ตค่ะ หรือว่าพระตะบองนั่นเองค่ะ แบทบองมาร์เก็ตนะคะ ตั้งอยู่ในเมืองริเวีย รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เดี๋ยวเอจะเข้าไปดูของในร้านก่อนนะคะ ไปดูว่ามีปลาร้าที่เราต้องการไหม ปลาร้า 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 มีไหมเนาะร้านนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ แต่ก็มีของไทยเยอะพอสมควรค่ะ เดี๋ยวสอดสายตาหาปลาร้าด้วยกันนะคะ มีน้ำพริกแบบพวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ แต่ไม่ยักก็มีปลาร้าแฮะ เดี๋ยวเดินดูก่อนแล้วกันนะคะ เผื่อมี ช่วยหาด้วยนะเพื่อนๆ ฝั่งนี้มีอะไรอาหารกระป๋อง ไมโล มาม่า ท่าสยามก็มีนะ มาโซนผักแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นอาหารแช่แข็งแล้วก็ผักนะคะ ก็จะมีผักเยอะแยะเลย บางทีก็จะมีผักแปลกๆด้วยนะ ชะอม นี่กะเพราค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอาหารจากประเทศไทยก็จะเป็นอาหารแช่แข็งมานะคะ อุ๊ย มีพวงไข่ด้วยเพื่อนๆ เราเจอของดี จัดไปเลย1แพ็คจ้า สรุปร้านแรกก็ไม่มีปลาร้าค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาปลาร้าที่ร้านที่2กันค่ะ นี่เป็นบริเวณหน้าร้านนะคะ แล้วก็ตรงลานจอดรถมีจุดตรวจโควิดด้วยนะคะ เราเข้าไปในร้านกันเลยค่ะ Hi ร้านที่2นี่นะคะ ชื่อว่าร้านแองคอทอมมาร์เก็ตค่ะ หรือว่านครธมนั่นเองค่ะ ร้านนี้นะคะก็จะใหญ่กว่าร้านแรกนะคะ ใหญ่กว่าเยอะพอสมควรเลยแหละ มีผักผลไม้แล้วก็ของเยอะกว่าค่ะ เอกก็ชอบมาซื้อผักที่นี่ด้วยนะคะ แต่ว่านานๆมาทีเพราะว่าอยู่คนละเมืองนะคะเพื่อนๆ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตู้แช่แข็งนะคะ มีข้าวหลามแล้วก็ขนมหวานต่างๆค่ะ แต่ว่าเป็นของที่แช่แข็งมานะคะ มีลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้นปลาน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอเอาไปชิมกัน ลืมบอกเพื่อนๆไปเลยนะคะ ว่าร้านแรกกับร้านที่2อยู่บนถนนเส้นเดียวกันเลยค่ะ มัวแต่ชอบเพลิน ลืมไปเลยว่าวัตถุประสงค์ที่มาวันนี้คือมาตามหาปลาร้า ไปตามหาปลาร้ากันต่อค่ะเพื่อนๆ ปลาร้าปลาร้า เจอแล้วค่ะเพื่อนๆ ปลาร้า รีบสอยกันเลยนะคะ เหมาหมดเชลฟ์เลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องมาบ่อยๆ ไหนๆก็มาแล้วทั้งทีนะคะ เราจะมาซื้อแค่ปลาร้าเนี่ยมันจะไม่คุ้มค่าน้ำมันรถแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อค่ะว่าที่นี่มีอะไรอีก โอ้โห ปลาร้ายังเหลืออีกเพียบเลยค่ะเพื่อนๆ เอาอีกสักหน่อยแล้วกัน แต่ว่าเหลือทิ้งไว้ให้คนอื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราใจจืดใจดำ นี่เหลือแล้วนะ ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสของโลโบค่ะ แล้วก็มีผงปรุงรสของยี่ห้ออื่นๆด้วย ด้านนี้ด้านหลังนี้นะคะ เป็นมาม่าค่ะ แล้วก็พวกเส้นหมี่ต่างๆ อาหารกระป๋องนะคะ มีของใช้ในครัวเรือนด้วย ภารกิจของเราวันนี้ก็เสร็จสิ้นนะคะ เอได้ปลาร้าไปส่งให้ลูกค้าแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอจะไปจ่ายเงินนะคะ แล้วก็จะรีบกลับไปแพ็คของให้ลูกค้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เอกก็คงจะต้องรีบกลับไปแพ็คของแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายแล้วนะคะ